สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนจะเริ่มเรียนรู้ในบทที่หนึ่ง เที่ยวบ้านคุณย่าค่ะ ซึ่งบทที่หนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ มีชื่อเรื่องว่าตอนรู้จักความหมายของอัลกอริทึมค่ะ เรื่องที่สองนะคะ มีชื่อเรื่องว่าตอนใช้อัลกอริทึมแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ เรื่องที่สามนะคะ มีชื่อเรื่องว่าตอนใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ในชั่วโมงที่หนึ่งนั้นนักเรียนจะได้เรียนรู้การรู้จักความหมายของอัลกอริทึมและใช้อัลกอริทึมแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะเริ่มเรียนรู้ในบทที่หนึ่ง เที่ยวบ้านคุณย่า เรื่องที่หนึ่งนะคะ ตอนรู้จักความหมายของอัลกอริทึมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะคะ สำรวจความรู้ก่อนเรียนกันค่ะ นักเรียนมีวิธีจัดการถุงเท้าอย่างไรคะ ที่กองปนกันอยู่หลังการซักนะคะ เพื่อนำไปตากบนราวตากผ้าให้เป็นคู่อย่างถูกต้องค่ะ รูปภาพนี้คือถุงเท้านะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้สถานการณ์ไปแล้วนะคะ นักเรียนมาดูวิธีการคิดนะคะ วิธีการคิดวิธีการที่หนึ่งนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนมาดูดังต่อไปนี้นะคะ วิธีการที่หนึ่งให้หยิบถุงเท้าจากตัวอักษร A นะคะ โดยค้นหาถุงเท้าจากตัวอักษรทั้งสองข้างที่มีตัว A ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนำไปตากบนราวตากผ้านะคะ ทำเช่นเดียวกันกับตัวอักษร B C D ไปจนถึง J เลยนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าการเปรียบเทียบในการหยิบถุงเท้า A นะคะ ไปจนถึง J นะคะ อาจจะยุ่งยากเกินไป ดังนั้นมาดูวิธีการคิดในวิธีการที่สองค่ะ วิธีการคิดในวิธีการที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่งพื้นที่บนราวตากผ้านะคะ เป็น สิบ ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยนะคะว่า A B C D จนถึง J เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำการสุ่มหยิบถุงเท้านะคะ แล้วเช็คดูว่าเป็นตัวอักษรใด แล้วก็นำไปแขวนไว้บนราวนะคะ ในตำแหน่งที่กำหนดไว้เป็นของตัวอักษรนั้นๆนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำเช่น เช่นนี้นะคะ จนหมดกอง โดยให้นักเรียนนะคะทำซ้ำเช่นนี้จนหมดกองนะคะ เพราะวิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่เร็วกว่าวิธีอื่นนะคะ และไม่ต้องใช้เวลาในการค้นหาและเปรียบเทียบถุงเท้าค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ เช่น หยิบถุงเท้า B นะคะ ได้มาจากการสุ่มนะคะ จากนั้นก็นำไปตากไว้ในตำแหน่งที่เป็นอักษร B ค่ะ เช่นสุ่มได้ตัวอักษร F นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำไปตากไว้ในในตัวอักษร F ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนทำการสุ่มได้ตัวอักษร F ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำไปตากไว้บนราวตากผ้าที่มีตัวอักษร F นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำซ้ำเช่นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนหมดกองนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนมาดูกิจกรรมระหว่างเรียนกันค่ะ กิจกรรมระหว่างเรียนกิจกรรมแรกนะคะ เมื่อนักเรียนได้รับความรู้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำตามคำสั่งของครูนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการจับคู่ถุงเท้าค่ะ ซึ่งให้นักเรียนนะคะ อ่านคำชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นนักเรียนดูตัวอย่างค่ะ ในการจับคู่ถุงเท้าคู่ A นะคะ เขาบอกว่าหารูปหัวใจสีฟ้าใช่ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนดูภาพนะคะในใบงาน แล้วดูถุงเท้าที่เป็นตัวอักษร B นะคะ ก็คือคู่ B ค่ะ นักเรียนเห็นลวดลายของตัวอักษร B ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนระบุว่า นักเรียนหาถุงเท้าในการจับคู่ได้จากลายถุงเท้าสีดำแล้วก็สีม่วงแบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนทำลงในใบงานด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูกิจกรรมระหว่างเรียนในกิจกรรมที่สองกันนะคะ คุณครูนะคะได้ให้นักเรียนทำในใบงานที่สองนะคะ การจับคู่รองเท้าค่ะ ซึ่งมีคำสั่งคำชี้แจงชัดเจนนะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ จากนั้นมาดูตัวอย่างการจับคู่รองเท้ากันค่ะ คู่ A เขาบอกว่าหารองเท้าสีเขียวใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนมาดูคู่ B นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ คู่ B ก็คือให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพที่มีตัวอักษร B นะคะ แล้วก็ดูลักษณะลวดลายของตัวอักษร B นะคะ นักเรียนอาจจะบอกครูว่า ดูได้จากการหารองเท้าสีขาวและสีฟ้าที่มีวงกลมอยู่ด้านข้างนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำลงในใบงานด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเรียนต่อในตอนที่สองได้นะคะ เรื่องที่สอง ตอนใช้อัลกอริทึมแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน สำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ จากสถานการณ์ปัญหามีผลไม้สามชนิด แตงโม มะม่วง และองุ่น แต่ต้องการเลือกผลไม้สองอย่างใส่ตะกร้าไปฝากคุณย่า จะเลือกได้ทั้งหมดสามแบบอย่างไรบ้างคะ จากภาพนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดดูใบงานนะคะ อัลกอริทึมหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ลองคิดตามคุณครูด้วยนะคะ จากสถานการณ์ปัญหานะคะ มีอยู่ว่ามีผลไม้สามชนิดนะคะ แตงโม มะม่วง และองุ่น แต่ต้องการเลือกผลไม้สองอย่าง ใส่ตะกร้าไปฝากคุณย่าใช่ไหมคะ จะเลือกได้ทั้งหมดสามแบบอย่างไรบ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องหยิบผลไม้ใส่ตะกร้าใช่ไหมคะ คุณครูขอหยิบผลไม้นะคะ แตงโมใส่ตะกร้าใบที่หนึ่งค่ะ จากนั้นคุณครูขอหยิบองุ่นนะคะ ใส่ตะกร้าใบที่สองค่ะ จากนั้นคุณครูขอหยิบมะม่วงใส่ตะกร้าใบที่สามนะคะ ลำดับต่อมานะคะ เมื่อได้ผลไม้นะคะ อย่างละหนึ่งชนิดนะคะ ในตะกร้าแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนมาเลือกผลไม้ในชนิดต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นชนิดที่สองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในตะกร้าทุกใบนะคะ มาดูกันค่ะ คุณครูขอเลือกมะม่วงนะคะ ให้มาไว้ในตะกร้าใบที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็ขอเลือกแตงโมค่ะ มาไว้ในตะกร้าใบที่สองค่ะ จากนั้นก็เลือกองุ่นนะคะ มาไว้ในตะกร้าใบที่สามนะคะ สังเกตได้ว่าเราได้การเลือกผลไม้นะคะ สองอย่างนะคะ ไปฝากคุณย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเลือกได้ทั้งหมดสามแบบนะคะ จากนั้นนักเรียนพอจะตอบคุณครูในแบบฝึกหัดได้หรือยังคะ เมื่อพอตอบได้แล้ว เมื่อพอตอบได้แล้วให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะในการเลือกผลไม้นะคะทั้งสามชนิด โดยเลือกทั้งสองอย่างไปฝากคุณย่านะคะ จะเลือกได้ทั้งหมดสามแบบนะคะ เมื่อนักเรียนพอจะทราบคำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบลงในใบงานให้ครูด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูจะพามาดูความหมายของอัลกอริทึมค่ะ อัลกอริทึมคืออะไรคะ อัลกอริทึมนะคะ ก็เป็นลำดับขั้นตอนในการทำงานหรือการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง และในการสั่งงานคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจแสดงในรูปแบบต่างๆ เช่น รหัสลำลอง หรือ Pseudocode และผังงาน Flowchart นั่นเองค่ะ การเขียนรหัสลำลองนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง การชงโอวัลตินเย็น คุณครูได้นำข้อความมาให้นะคะ ใส่โอวัลติน เทน้ำร้อนใส่แก้ว คนให้เข้ากัน เทนมข้นใส่แก้ว และหยิบน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เห็นก็เป็นการเขียนเป็นรหัสลำลองแบบบรรยายก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนมาเรียงลำดับขั้นตอนให้ชัดเจนด้วยนะคะ ในขั้นตอนการชงโอวัลตินเย็น ขั้นตอนแรก นักเรียนต้องทำอะไรคะ ตักผงโอวัลตินใส่แก้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สอง นักเรียนก็จะเทน้ำร้อนใส่แก้ว ขั้นตอนที่สาม นักเรียนก็จะเทนมข้นใส่แก้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สี่ นักเรียนก็จะคนให้เข้ากัน จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการหยิบน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ จะเห็นได้ว่าการเขียนรหัสลำลองแบบนี้ก็เป็นการเขียนอยู่ในรูปแบบการบรรยายนะคะ แต่คุณครูขอถามนักเรียนว่านักเรียนรู้ไหมคะว่าขั้นตอนไหนสามารถสลับกันได้บ้างคะ ขั้นตอนที่สามารถสลับกันได้นะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ อาจจะเทน้ำร้อนใส่แก้วก่อน แล้วค่อยตักผงโอวัลตินใส่แก้วใช่ไหมคะ จากนั้นมาดูตัวอย่างการเขียนรหัสลำลองในตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเป็นการเขียนรหัสลำลองการเดินทางมาโรงเรียนค่ะ ซึ่งมีข้อความดังนี้นะคะ รับประทานอาหารเช้า อาบน้ำ แปรงฟัน ใส่ถุงเท้า รองเท้า แต่งตัว ตื่นนอนเวลา หกนาฬิกา จัดกระเป๋าตารางเรียน เดินทางมาโรงเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความนะคะ มาเขียนให้อยู่ในลักษณะขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ ในขั้นตอนการเดินทางมาโรงเรียนนั้น นักเรียนจะต้องตื่นนอนในเวลา หกนาฬิกาใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สอง นักเรียนก็จะอาบน้ำใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สาม นักเรียนก็จะแปรงฟันใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ เป็นขั้นตอนอะไรคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการแต่งตัวค่ะ เอ๊ะ บางคนนะคะ อาจจะอาบน้ำก่อนหรือว่าแปรงฟันก่อนคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนักเรียน จัดกระเป๋าแล้วก็ตารางเรียนใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปค่ะ อาจจะรับประทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ อ่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าใช่ไหมคะ จากนั้นลำดับสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็จะเดินทางมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งการเขียนแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเขียนที่อยู่ในรูปแบบการบรรยายนะคะ จากขั้นตอนการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ จากที่คุณครูได้ทักท้วงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าขั้นตอนไหนสลับกันได้บ้าง อาบน้ำแปรงฟันสลับกันได้ไหมคะ ตัวนี้สลับกันได้นะคะ บางคนอาจจะตื่นนอนแล้วก็ไปแปรงฟันก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำ นักเรียนบางคนอาจจะอาบน้ำก่อนแล้วค่อยแปรงฟันค่ะ สรุปอัลกอริทึมนะคะ ตัวอย่างการนำอัลกอริทึมมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น การเขียนรหัสลำลองที่เป็นการชงโอวัลตินใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ นอกจากการนำอัลกอริทึมมาเขียนเป็นรหัสลำลองแล้ว ยังสามารถทำเป็นในรูปแบบของผังงานได้นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้เรียนรู้การเขียนรหัสลำลองเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเป็นกิจกรรมเสริมความรู้นะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมระหว่างเรียนกันค่ะ เห็นใบงานนี้ไหมคะ ใบงานเรื่องอัลกอริทึมสองนะคะ ให้นักเรียนนะคะวาดรูปกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งมาถึงโรงเรียนใช่ไหมคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างลำดับการเดินทางมาโรงเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองไปพิจารณาดู แล้วก็ลองวาดภาพเป็นขั้นตอนมาให้คุณครูดูนะคะ จากนั้นก็ตอบคำถามในขั้นตอนนี้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ทำมาส่งคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยค่ะ จากนั้นคุณครูจะมาสรุปอัลกอริทึมให้ฟังนะคะ การใช้อัลกอริทึมในชีวิตประจำวันนะคะ ตัวอย่างเช่น การนำอัลกอริทึมมาเขียนให้อยู่ในรหัสลำลองนะคะ ในขั้นตอนการชงโอวัลตินใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนยังสามารถทำอัลกอริทึมนะคะ ให้เป็นผังงานได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมระหว่างเรียนนะคะ กิจกรรมระหว่างเรียนนะคะ ให้นักเรียนค้นหาตู้ของเล่นนะคะ ที่ชื่อ เอฟ โอ บี นะคะ โดยทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนใช้ดินสอลากผ่านตู้รถไฟ โดยเริ่มจากตู้แรกไปยังตู้ที่มีของเล่นชื่อ เอฟ โอ บี แล้วก็ตอบคำถามของครูนะคะ นักเรียนสังเกตในใบงานด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ รูปภาพ รูปภาพรถไฟนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอลากผ่านตู้รถไฟ โดยเริ่มจากตู้ที่หนึ่งนะคะ ตู้แรกนะคะ ไปยังตู้ที่มีรถของเล่นอยู่ชื่อ เอฟ โอ บี ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ราคาของเล่น เอฟ โอ บี ราคาเท่าไหร่คะ นักเรียนดูตู้ที่มีชื่อ เอฟ โอ บี ค่ะ ราคา สอง บาทนะคะ จากนั้นดูคำถามที่สองนะคะ ลากผ่านตู้ไปจำนวนกี่ตู้คะ ให้นักเรียนนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็เติมลงไปค่ะ จากนั้นคำถามสุดท้ายนะคะ ผลรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะนำผลรวมนะคะ มาบวกกันนะคะ ตั้งแต่ตู้ที่หนึ่งไปจนถึงตู้สุดท้ายนะคะ ส่วนจะได้คำตอบเท่าไหร่นั้นคุณครูยังไม่เฉลยนะคะ ให้นักเรียนไปคิดนะคะ สรุปความรู้ที่ได้รับนะคะ นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างคะ ความรู้แรกนะคะ ในข้อที่หนึ่ง อัลกอริทึมใช้ในการแก้ปัญหาหรือวางแผนขั้นตอนการทำงาน ข้อที่สอง ช่วยให้เข้าใจขั้นตอนและเห็นภาพการทำงานที่ชัดเจนขึ้น ข้อที่สาม ปัญหาหนึ่งๆอาจมีอัลกอริทึมไว้แก้ปัญหาได้หลายวิธี ข้อที่สี่ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ผังงานแสดงขั้นตอนการทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองก็ได้จบลงแล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์หน้านักเรียนจะได้เรียนรู้ในตอนที่สามนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ